ชมนางพญา เข่าตรงกันนะครับ เราก็จะเห็นว่าลักษณะของเข่านี้ก็จะตรง ไม่เหมือนกับเข่าโค้งนะครับถ้าเข่าโค้งก็จะ เข่าก็จะโค้งแต่องค์นี้ก็จะเป็นลักษณะของเข่าตรง เราจะเห็นว่าแข้งนะครับก็จะตรง จึงเรียก พิมพ์นี้ว่าเข่าตรงนะครับ ก็จะมีลักษณะที่ หน้าใหญ่นะครับแล้วก็อกใหญ่ เป็นผ้าที่มีหน้าใหญ่อกใหญ่นะครับสำหรับ พิมพ์ เข่าตรงนะครับ นอกจากนั้นก็ สมเด็จนางพญาก็จะมีอกนูนด้วยนะครับแต่สำหรับอกนูนผมไม่ได้เก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้เฉพาะที่เป็นเข่าตรงไว้ให้บรรดาเพื่อนๆญาติธรรมได้ชมกัน แต่ว่าเนื้อหามวลสารก็ไม่แตกต่างอะไรกับ เข่าโค้งเข่าตรงเหมือนกันนะครับก็จะมีลักษณะที่เหมือนเหมือนกันนั่นเอง เนื้อหามวลสาร จึง เวลาเราศึกษาอะไรเนี่ยนะครับก็คือสามารถที่จะนำไปเปรียบเทียบกันได้เลย โดยไม่ต้องไป ไปคิดว่าจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับเพราะว่า ถ้าเรารู้หลัก เวลาเราศึกษาเราดูจากมวลสารว่ามวลสารมีอะไรบ้างนะครับแต่ของเก๊ก็สามารถที่จะนำมา ทำให้ ไอ้มวลสารที่ ที่ไม่ใช่เนื้อดินนี่นะครับสามารถที่จะทำออกมาให้คล้ายๆได้นะครับ แต่ ก็จะไม่เหมือน ขณะเดียวกันก็คือเนื้อดินนี่ก็คือทำไม่ได้นะครับทำให้เหมือนไม่ได้ ยุคของนางพญานะครับสี่ร้อยกว่าปีเราก็จะเห็นความชัดเจน ของเนื้อหามวลสารว่ามีความแตกต่างกัน ถ้าเป็นพระเก๊กับพระแท้นี่ถ้าเราได้ดูพระแท้แล้วเราก็จะเห็นชัดเจนนะครับ ตรงนี้แหละเป็นส่วนที่ผมเองเนี่ยอยากจะนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน อย่างจริงๆแล้วก็เคยถ่ายให้ชม ในเฟซรู้สึกจะ ถ่ายให้ชม ในเฟซแต่ถูก ถูกเขาเรียกว่าถูกแฮ็กไป ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับจึงถือโอกาสนี้นำมาถ่ายอีกรอบหนึ่ง ให้เพื่อนๆได้ศึกษากัน สำหรับเพื่อนที่อยู่ใน TikTok โดยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้ ได้ชมกันนะครับเพราะ TikTok ผมเปิดได้ยังไม่นาน แต่ก็ถือว่ามีบรรดาญาติธรรม ที่เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับต้องขอขอบคุณที่ทำให้ TikTok ของผมมี ยอดของเพื่อนๆที่เข้ามา ติดตามกันเนี่ยก็ร่วมๆหมื่นกว่า ร่วมๆจะเข้าหมื่นแล้วนะครับเหลืออีกประมาณร้อยกว่าท่านแค่นั้นเอง ก็จะถึงหมื่นแล้ว ก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณก็คืออยากจะให้บรรดาเพื่อนๆที่เข้ามา ติดตามผมนี่ให้มีความรู้ความเข้าใจ ซึ่งบางอย่างนี่ผมอาจจะไม่ต้องบรรยายก็ได้ครับคือผมให้ภาพบรรยายให้ท่านได้ดู ตามภาพนะครับว่า เนื้อหามวลสารของพระ แต่ละอย่างเป็นยังไงนะครับอย่างสมเด็จนางพญานี่เนื้อหามวลสารเป็นแบบไหนนะครับอันนี้เขาตรงนะครับ ก็คืออยากจะให้บรรดาเพื่อนๆ ได้ศึกษาจากของแท้ของจริง คือบางครั้งนี่เราไปดูตำราในตำราอย่าลืมนะสีในตำรา เขาเพิ่มสีสันเข้ามานะครับเวลาเขาถ่ายรูปอ่ะไม่ใช่สีที่เป็นจริงนะครับแต่สำหรับผมถ่ายนี่เป็นสีที่ใกล้เคียงมากแล้ว เนื่องจากว่าไฟที่ผมถ่ายเป็นสี ขาวนวลนะครับ จึง ทำให้ สีขององค์พระนี่มีโอกาสที่จะ เหมือนจริงได้นะครับนี่แหละก็คือเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่ผมเองเนี่ย ผมอยากจะนำมา ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับแล้วก็ศึกษาด้วยตาของท่าน เพราะการศึกษานี่ด้วยตาของเรานี่เราจะมีความ มั่นใจมากกว่าเราศึกษาด้วยหู เพราะโดยส่วนใหญ่คนมักจะศึกษาด้วยหูเป็นหลักนะครับจะไม่ค่อยได้ศึกษาด้วยตาสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งที่อยากจะนำมาฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียง